สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอิสานเดนมาร์ก เนาะ น้องฟ้ายาหน่อยบอกแม่ หนูหิวข้าวว่าซั่น มันกำลังสิต้มหนังหมูจ้ามื้อนี้ก็สิเฮ็ดลาบหมูอีกตามเคย น้องไฟอ่ะ ลาบหมูนี่ขอบอกเลยนะจ้าว่าเป็นอาหารประจำบ้านของพวกมน กินยามใดก็แซ่บ ส่วนน้องไฟอ่ะ โอเค น้องไฟอ่ะ น้องไฟอ่ะบอกว่าอะไรนะ น้องไฟอ่ะเอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลย สวัสดีค่ะก่อนเลยสวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องกันแล้ว อ่ะนี่นี่สวัสดีค่ะพี่น้องก่อน สวัสดีค่ะก่อนคนเก่ง คนเก่งสวัสดีค่ะสิ โอ้ อะไร ใช่ไหม โอเค อันนี้เหรอลูก จะเอาใช่ไหม ทักทายกันตอนเย็นวันอังคาร วันอังคารที่ 8 เดือน December เนาะจ้า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อที่อากาศหนาว แต่ก็บ่ได้หนาวหยังคัก นี่ มันก็เริ่มเป็นหวัดอยู่นิดนึงแล้วจ้า ช่วงนี้โคโรนาก็มาอีกรอบแล้วพี่น้อง มาตรการของประเทศเดนมาร์กก็เปลี่ยนไปแล้ว บ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยนี่ มื้อนี้ตอนที่มนไปรับลูกเนาะ คุณครูอยู่โรงเรียนก็มาบอกว่า คุณแม่แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ แนะนำให้เอาน้องอยู่บ้านบ่ต้องมาโรงเรียนจั่งซี้นะ แม่ก็เลยบอกว่าเออถ้าแม่หยุดแม่ ก็บ่มีปัญหาถ้าเป็นวันหยุดนะจ๊ะแต่ปกติก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อ ก็มีวันหยุดแค่บ่กี่มื้อจั่งซี้มันก็บ่สามารถที่จะอยู่บ้านกันได้ ใช่ไหมลูกอุ๊ยเห็นไหมล่ะคะมาหูไปค่ะคะมา อุปกรณ์นึ่งข้าวเหนียว อุปกรณ์นึ่งข้าวเหนียวจ้าหม้อนึ่ง import มาจากเมืองไทย ทนทานกันขนาด
Ja.
หวด เนี่ยเดี๋ยวแม่ทำให้ มื้ออื่นน้องเอสิเอาของขวัญไปจับเล่นนำหมู่ คุณครูทวงมาหลายมื้อแล้วแต่ แม่ลืมซื้อให้เขาให้เอาของขวัญไปคนละห่อเนาะ ก็คือจั่ง เดี๋ยวก็สิได้มีการจับฉลากกันจั่งซี้ล่ะ จ้า
Mor, hvor er det der lange?
Yeah, you can.
Det der lange gavepapir.
น้อย เดี๋ยวแม่ทำให้ ก็คือจั่งเราตอนที่เป็นเด็กน้อยคิดพ้อเนาะ เอาของขวัญไปจับฉลากในงานปีใหม่ แต่เด็กน้อยฝรั่งก็สิเป็นช่วงวันคริสต์มาส
Hvor er det? Sig, hvor det er.
อยู่ที่นี่ก็มี แม่ลืมมาหลายวันแล้ว คุณครูทวงของขวัญเมื่อไหร่อัญญาจะเอาของขวัญมาจะได้จับฉลากกับเพื่อนสักทีนึง
Mor, der er slet ikke nogen her.
เดี๋ยวแม่ทำให้นะลูกนะ อัญญาสวัสดีพี่น้องสิ สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> โอเค ฟ้าไม่แล้ววะดู <laughs>
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็สนะสวัสดีครับ
อ่า ved du hvad?
จ้าพี่น้องนี่คือหมกปลาซิวเนาะจ้ามันได้มาจากพี่เอ ช่องADK หรือว่าเอเดนมาร์กนะจ้ะเพิ่นให้มา แซ่บคักพี่น้องเบิ่งปลาซิว ของแต่สิเคยได้กินนี่ล่ะตั้งแต่มาอยู่เดนมาร์กพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าให้เติมผักอีกว่าซั่นส่ำนี้มันก็แซ่บแล้วบ่ได้เติมอีกดอกพี่น้องเดี๋ยวสิอุ่นแล้วก็สิกินเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่เบิ่งปลาซิวโตบักใหญ่หนึ่ง หมกปลาซิว
Er det noget citron, du skal bruge?
ก้อยกุ้ง พี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีอย่างเป็นทางการ มาจ้ามาได้เวลากินข้าวนำกันแล้วจ้าพี่น้อง ก้อยกุ้งหมกปลาซิว ส่วนนี้พ่อกับลูกกินลาบหมูจ้ะ
Du kan ikke se mig. Mere kan jeg.
ข้าวเหนียวอีกเหรอลูก อาก้อยสมบูรณ์
Mm?
ดูหัวเลย อืม แม่เป่าให้
Er det varmt?
จ้ะ นี่บาง
Er det varmt? Er det helt varmt?
นี่บาง
Det hele er varmt.
Ja.
Mm.
Fuldstændig.
กินหมกปลาซิวกัน โอ้ยยังแซ่บ หมกปลาซิวแซ่บหลายพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เอเอามาให้กิน
Mere
Mm.
Mere kan jeg.
นี่ข้าวเหนียว
Hvor er det hårdt, det her. Er det varmt?
ขอข้าวเหนียวอีก ลูกขอข้าวเหนียวอีก คำน้อยๆ
Jeg vil have agurk.
ต่อเอาซอสลวกเฮีย น้องใช้เอาลวกด้วยไหม ลวกด้วย
Nej. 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 Nej.
โอเคเอามาให้แม่ทานนั้น
Man bærer et stykke papir.
Ja.
กินข้าวเหนียวกัน
Mere kan jeg. Mere kan jeg.
อย่าง หน่อยๆต้องอาทิตย์ละเทื่อพี่น้อง
Mere kan jeg. Mere kan jeg.
นิดหน่อยมาคัก
Nej.
มันมามันก็เทช่วงเวลามันหยุดเนาะมื้อ
Nej, det er mig, kan jeg. Det er mig, kan jeg.
เลิกงาน มาแบบมื้ออื่นบ่ได้ไปเฮ็ดงานเสร็จนะ มันมีเวลา ได้กินแบบว่าสบายๆ
Er det varmt?
สบาย
Ja, det er varmt.
Ja.
Jeg fusten.
Mm.
Jeg fusten
Ja.
der.
Mm. Det er godt. Det er godt.
อะไรลูก กำลังฟังแล้วเนาะ
Mm.
Det er bare fordi, jeg kommer ind.
อืม อร่อยไหมคะ
Mere grøntsager. Må jeg bede om grøntsager?
เราอยากมากินผัก
Hvad er de store blade der for noget?
สวบไปแล้ว
Det der.
อืม ที่เพปเปอร์มินต์ตัว น่าคือ เดี๋ยวมัน ก้อยกุ้งกับแซ่บ อืม
Selv.
En sæl, ja.
F.
Det er rigtigt.
Bjørn.
Bjørn?
เปียน
F. A. Jeg kender jer godt.
Kender du godt?
Ja.
ที่เคนยายก็ฉันรู้จักดีว่าสั่น
R.
Hvad er det?
อิหยัง
Det er
Hvad for noget?
ล่ะลูก
en...
Det her.
Ja.
อะไรล่ะลูก
Det er en...
อะไรล่ะไฟอะ
Hvad er det?
Nå, ej, jeg kigger lige, hvad
มันคืออะไรวะ เซล
det vender på.
ทีนเซล
Nej, nej.
Nej.
อ๋อน้องฟ้าง่วงแล้ว
Spæksæl.
Det er ikke sæl.
Er det spæksæl? Er det spæksæl? Far, er det spæksæl?
Hvad?
Nej, ikke den vej, for.
Spækhugger. Den der spækhugger.
Det ved jeg.
Nå.
อะไรล่ะลูก
Spækhugger.
En søelefant, tror jeg, det hedder.
Spækhugger.
Er det ikke det?
Søelefant. Det er ikke en elefant, det der. Jeg kan kun huske noget af det. Hugger. Jeg kan kun huske noget af det.
Ja, det er det.
Jeg op igen.
Ja.
Så kommer R. Læs på igen. Stor bjørn.
สเตียเปียน แม่พา หน่อยอย่าอ่านหนังสือจ้ะ
Hvad er det? Hvad er det?
ดูสัตว์ดูสัตว์
Hvad er det, mor?
อันนี้มันตัวอะไรอ่ะลูก
Hvad for noget?
แมวน้ำมีเขี้ยว แมวน้ำ ที่เซล
Selv.
Hvad for en?
Den her
Selv.
Nej, det er en sæl.
ไอริก นี่ไง
Nej, det er det ikke en sæl.
มันคืออะไรล่ะลูก
Det er sæl.
โอเคอ๋ออันนี้คืออะไรอะไฟอะ อันนี้ตัวใหญ่นี่
Hvad?
Ja, det er jo sådan en søelefant.
โอเค
Hvad fanden hedder det der?
Det er ikke sige elefant.
อ๋อผมกระสังจริงๆ
Og hvad er det der?
Ja, hvad er det?
พี่น้องโปรด
Skildpadde.
En skildpadde?
สังเกต อันนี้ คือตัดผมเองใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม Hvem har klippet dit hår her?
Og der.
Anja.
แอนยาตัดผม บอกว่าแม่ถามว่าผู้ใดตัดผมให้หนูน่ะลูก
Hvad er det der?
แอนยา
Hvad er det?
Krabber.
En krabbe.
Og hvad er det der?
Ja. Skal vi prøve at kigge på noget andet?
Til vand.
Ja.
โอ
Så, hvad er det der?
้
Krokodil. Krokodille. Wow!
โอ
Hvad er det der, Freja?
้ ย
Næsehorn. Næsehorn.
Ja. Og den der?